สำหรับวิธีการใช้กล้องจิ๋วติดหมวกอันนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ กดที่ปุ่มตรงนี้ค้างเอาไว้ จะมีไฟสีน้ำเงินติดขึ้นมา แล้วกดไปอีกหนึ่งครั้งจะเริ่มบันทึกนะครับ ไฟจะกระพริบสลับแบบนี้นะ แล้วก็กล้องเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับ จะได้ภาพมาแบบนี้ เราจะเลิกบันทึกนะครับ ก็กดปุ่มไปหนึ่งครั้ง ไฟจะหยุดกระพริบ แล้วกดค้างไว้เพื่อปิดเครื่อง ไฟจะดับไปนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะ เผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นกล้องจิ๋วหนีบปกเสื้อนะ จะหนีบปกเสื้อก็ได้ เอาไปติดหมวกกันน็อกก็ได้นะครับ ให้ภาพคมชัดสูงสุดระดับ 4K เลยนะ อันนี้เป็นเลนส์กล้อง อันนี้เป็นไมโครโฟน ปุ่มเปิดปิดเครื่อง อันนี้เป็นทางด้านข้าง ช่องใส่ memory card ช่องเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C สามารถกันน้ำได้สูงสุดอยู่ที่ 30 เมตร เป็นกล้องจิ๋วจากแบรนด์ MODOFO นะครับ รุ่น H88 Pro อุปกรณ์ของแถมเขามีให้เยอะมากเลยนะ มีให้ครบแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายเลย กดเลือกซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์